สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบพอผมคุณเก่านะครับ บ่าวเอ็มครับผมอร่อยร้อยเมนูพากินมาทำนะครับวันนี้ก็เลิกงานมาครับ ตำแตงครับผมวันนี้ วันนี้ผมมีเมนูตำแตงนะครับใส่ปูดองนะครับผม แล้วก็สิมี ข้าวต้มนะครับข้าวต้มหมูครับผม บ่ฮู้ว่าสิเข้ากันหรือเปล่าครับคิดอยากนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผัดผักบุ้งนะครับผม มาครับ เพื่อบริการเสียเวลานะครับเอากับมา จัดการเลยครับผมกินข้าวครับผม มามามาพี่น้องมา จัดตำแตงก่อนเลยครับเนี่ย ตำเองนะครับ พริกแห้ง อือหือ แซ่บครับแซ่บ นัวครับนัวนัว ครับ หอมแดงนะครับ กินของกันครับผม ผัดผักบุ้งครับผม แซ่บครับแซ่บ ทำงานเหนื่อยๆ กินตำแตงเผ็ดๆสวงๆครับพี่น้อง โอ้ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาโดนครับผม เมื่อบาทไม่เกี่ยวเขาครับ ข้าวต้ม ต้มตำแตง โอ้ ครั้งแรกครับผม ต้มตำแตง อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อือหือ กินแปลกๆนะครับ แซ่บดี ผักโหระพา มีอย่างเหลือในตู้เย็นก็เฮ็ดกินนะครับผมช่วงนี้ จะได้นะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวยังน้อยกินขอแรง มาเลยครับเด้อ ใส่ปูปูดองครับผม ปูดองมาตรบานนะครับ นี่ ข้าวขาวบานๆครับผมนี่ มันๆเลยครับ ว้า สวง อืม กินผู้เดียวนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองครับผม ใส่เลย ตำแตง โอ้ย เผ็ดครับผมพริกแห้ง อันนี้ นี่ครับผม มาขออนุญาตดูดมือด้วยครับ นี่ครับผม ไข่ต้มเยิ้มๆครับผม จวดจวด ความอ้วน ลดหมื่นสองครับผม <laughs> อืม ข้าวต้มของเราครับผม อืมอ่า ยำแรงครับผม กินตำกินผักไปครับผม ขอต้มนะครับ ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งนะครับ สุดยอดครับผม อืม ครับ พริก อืม ช่วงนี้ก็เขาหนาหนาวนะครับก็ รักษาสุขภาพนะครับผม ทุกท่านครับผม ก็ คือเก่าครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็ นี่ครับข้าวต้มกับข้าวง่ายๆครับผม นะ อย่าข้ามอย่าข้าม ตำแตงครับ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากครับผมกับเขา เนี่ย อืม เนี่ยครับหอมแดง แก่วัด ใส่ไป อืม สุดยอด ครับผม ไข่ต้ม อือหือ อ๋อ เดี๋ยวแล้วครับ กินง่ายๆครับกินง่ายอยู่ง่าย อยากยังก็เห็ดกินนะครับผมนี่นี่ผมตำแตง ข้าวต้ม อืม เข้ากันเหมือนเดิมครับผม ข้าวต้มก็ตำแตงนะครับ อ่า อือหือ เจ๋ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิริขอโต จัดการครับ กับข้าวที่เหลือนะครับผมเอาให้เกลี้ยงนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับผม ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยบ่เจ็บบ่จนนะครับผม อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สิริกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาตามไป สุดๆไปเลยวันนี้